บ้านกรวดยังคงสวยงามประจำปี
สวัสดีค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
วารุณีสวัสดีและทักทายทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวารุณี
รางวัลชนะเลิศเงินรางวัลห้าพัน บาท
วันนี้วารุณีพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน
พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
ได้แก่นายสัญชัยครองสุขครับในชื่อความสวยงามของปราสาททองบ้านกรวดครับ
วารุณีพาทุกคนมาเก็บตกงานเครื่องเคลือบพันปีประเพณีบ้านกรวดนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณสัญชัยครองสุขนะคะ
ซึ่งเป็น อำเภอที่วารุณีอยู่นี่เอง
ได้รับเงินรางวัลห้าพันบาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
วารุณีก็จะพามาชม ขบวน เครื่องเคลือบเนาะเป็นขบวนที่เขาแต่งเสร็จแล้วเขา
รับรางวัลต่อเนื่องนะครับเป็น
ค่ะ
เขาแห่เสร็จแล้วแหละ
รางวัล
รางวัลชมเชย
เขาก็เอามาเก็บไว้
ชมเชยอีก
อีกหนึ่ง
ที่
รางวัล
รางวัลที่คุณสัญชัยจะได้รับนะคะเป็นเงินรางวัลห้าร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรเช่นเดียวกันนะคะ
ที่หน้างานเนาะให้เราได้ถ่ายรูปให้เราได้ชมอยู่ วารุณีมาถึงก็
ในชื่อ
วัน
ความ
ความ
งาน
งาม
งาม
จะเสร็จแล้วล่ะ
ที่ยิ่งใหญ่ณวัดโคกกระชายครับ
แต่ก็ยังมีให้ชมอยู่เนาะในวัน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ก็รางวัล
สุดท้าย
สองรางวัลเลยทีเดียว
ที่ ครองใจเจ้าภาพนะครับ
ก็จะเป็นขบวนแต่ละขบวนเขาจะเล่าถึงเรื่องราวของปีนี้คือปีมะโรง
ค่ะ
ปีมะโรง การตกแต่งประดับประดาเกี่ยวกับรถแห่ก็จะเป็น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดถ่ายภาพหัวข้อ
เกี่ยวกับ เรื่องของปีมะโรงแต่ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คืออะไรทุกคน
บ้านกรวดยังคงสวยงาม
ใช่ค่ะ
มีถ้วย
อ่ามีถ้วยรางวัลอีกหนึ่งถ้วยนะคะ
เครื่องเคลือบพันปีซึ่งเป็น
หนึ่งถ้วยรางวัล
สัญลักษณ์ของอำเภอบ้านกรวด บ้านกรวด อำเภอบ้านกรวดนี่จะเป็น
คุณสัญชัยครองสุขก็จะได้รับสองรางวัลใหญ่ๆเลยนะคะรางวัลชนะเลิศ
เมืองโบราณนะคะเมืองโบราณ ก็จะมีวัตถุโบราณพวกเครื่องเคลือบ
เงินรางวัล ห้าพันบาทพร้อมถ้วยรางวัลและก็เกียรติบัตรนะคะแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลชมเชยนะคะเงินรางวัล
เยอะแยะมากมายอายุนานนับ พันปีเลยค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอบ้านกรวดก็สามารถแวะชมเครื่องเคลือบพันปีได้นะคะ
ห้าร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ ค่ะ
มีเก็บอยู่พิพิธภัณฑ์อำเภอบ้านกรวดค่ะสามารถแวะชมได้
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะการประกวดถ่ายภาพหัวข้อบ้านกรวดยังคงสวยงามประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คืนนี้ก็ ยังหัวค่ำอยู่เนาะการแสดงก็ยังไม่เริ่ม
จะได้รับเงินรางวัล สามพันบาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
วารุณีก็จะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆก่อน ชมขบวนชมบริเวณงาน
ได้แก่นายปฐมพงศ์สกิมงามครับในชื่อหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลศักยมุนีครับ
ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมในงานเนาะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปฐมพงศ์สกิมงามค่ะ
วารุณีมองเห็นอีกขบวนฝั่ง
อันนี้เป็นรางวัลแรกค่ะคุณครู
ได้รับรางวัลและก็เกียรติบัตรนะครับ
นู้น เป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
ในหัวข้อในชื่อหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลศักยมุนี
ปีมะโรงแล้วก็ที่สำคัญเขาลืมไม่ได้เลย เครื่องเคลือบพันปี แล้วที่สำคัญก็คือ
ครับก็จะทำผลงานอย่างต่อเนื่องครับในปีหน้าต่อไป
ปราสาทหิน เอกลักษณ์สัญลักษณ์ของ
แล้วก็ยังต่อเนื่องมานะคะคุณปฐมพงศ์ยังได้รับรางวัลชมเชยอีก
บุรีรัมย์ ก็เป็นปราสาทหิน
สามรางวัลค่ะคุณครูคะ
ใครที่
สามรางวัลเลยนะครับ
แวะผ่านไปผ่านมาบ้านกรวดก็สามารถแวะเข้ามา
สามรางวัลเลยทีเดียวนะคะรางวัลละห้าร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรนะคะ
ชมพิพิธภัณฑ์เครื่องเคลือบได้นะคะที่
รางวัลชมเชยรางวัลแรกนะคะ
พิพิธภัณฑ์เขาจัดแสดงไว้
ภาพในชื่อภาพ
สำหรับคลิปนี้เนาะ
ปราสาทสะท้อนธรรม
วารุณีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมวารุณี
รางวัลชมเชยรางวัลที่สองที่คุณปฐมพงศ์ได้รับค่ะ
ที่เข้ามาตามวารุณีถ้าใครอยาก
และรางวัลชมเชยรางวัลที่สามค่ะ
เจอวารุณีก่อนเพื่อนก่อนใครอย่าลืม
แหล่งหินตัดโบราณบ้านกรวดครับ
กด ไลค์ไว้เลยนะคะ
โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่มาเพื่อรับรางวัลจากบ้านกรวดเลยทีเดียวนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
จะได้แจ้งเตือนก่อนใครๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะทุกค
เป็นความภาคภูมิใจนะครับของฝีมือ
น บ๊ายบายค่ะร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะ
ของตัวเองนะครับรับรางวัลอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
ค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะการประกวดถ่ายภาพหัวข้อบ้านกรวดยังคงสวยงามประจำปี